ไอ้บอลเธอไปหน้า แต่มันพาได้
ตัวเต็ม ฉันเล่น10 quarter
ดีเลยดีเลย แกออกมาเป้า แปลงหน้าลูก จะได้เซ็ตใหม่ได้จะได้แกะใหม่ได้
อย่าลืมระยะยิงนะลูกนะมันมีระยะในการยิงอยู่ระยะในการเลี้ยงนะดูเหมาะสมไหนก็ยิงนะไม่ใช่ว่าเลี้ยงไปหน้าประตูแล้วก็ยิง ระยะไหนยิงได้เกณฑ์
ดีเร็ว
ระยะไหนยิงได้ซ้ายก็ใส่ เพราะว่าเราต้องรู้นะบอลเนี่ยเราทำเพื่อยิงประตูใช่ไหม
เกณฑ์ไหนมายิงได้เลย
เขาเสียงดังลั่นแล้วกูไม่มีเสียงสักตัว
ทำไมไม่ช่วยลูกเล่น
ระยะทำการนะไม่ใช่ว่าเลี้ยงอย่างเดียวพื้นที่สุดท้ายพื้นที่สุดท้าย จัดการน้องจัดการ เล่น
ไป
ได้
เอียง เพื่อน
นกปีลูก
ออกบอลครับ ออกบอล
ให้เขาไล่บ้างให้เขาไล่บ้าง
อย่าเล่นเยอะเกินไปผ่อนได้ผ่อนบ้าง
มีต่อได้นะ มันจะมีช่วง
ไปซ้อน
เหมือนจวนตัวเหมือนจวน
ที่ไปเลย เดึงพื้นที่ไปออโต้นั่นแหละเยี่ยมมาก นั่นแหละโอเคพอออโต้ยืนตรงนั้นเลยเป่าแผงคนเป่า อ๋อ ไป
นี่
วง เจ๊ เฟรมตามไปนะเฟรม ตามหน่อยเดียวไม่ต้องเล่นทุกจังหวะ แกะแล้วยืดออกมา ลงมาช่วยเพื่อนลงมาช่วยเพื่อน เอาโต้ดึงไปเหมือนเดิม
มันเป็นเรื่องของอนาคต
โอเคเอาโต้เล่น เก็บเล่นก่อน อย่าฝืนเปล่า
จังหวะไม่ยากเปล่า
เออ นะ พอแล้ว ตามเอา
ครับขยับหน่อยครับ ไปฟิล์มฟิล์มขึ้นหน่อยเรียกบอล หันนะฟิล์ม
แอนบอล
ดันเล่นยังไงฟิล์มนะ
ระยะนั้นครับระยะนั้นแหละ พอแล้วไม่เดินแล้ว
น้ำดูเบอร์10อ่ะ
กำแพงเดินถอยหลังได้เลยลูกฟังสัญญาณนกหวีดถอยหลังได้เลยถ้าระยะไม่ได้เดี๋ยวบอกให้ถอย เล่นเร็วไม่ได้ฟังสัญญาณลูกถอยเลย
เปล่าได้ยิงย้ายไปที่ประตูไม่ต้องปัด เอา ตามไว้ ตามนี้ตามนี้
ไปยืนกำแพงมั่วแต่อัดแม่งเลย
เปลี่ยนจุดได้ให้ฟิล์มส่งให้ฟิล์ม ส่งให้ฟิล์มเปล่า ฟิล์มเล่นฟิล์ม
เนี่ย
เดี๋ยว
โอเคไม่เป็นไร ตำแหน่งนะ
เยี่ยมมาก ตั้งใหม่นะโต้ไม่ต้องเล่น
สแกนเพื่อนด้วยลูก
เกมจัดตำแหน่งเกม ไอ้ถอยเลย
ตามไหม
ช้าช้า
เล่นกับเพื่อนอย่าฝืน ออกบอลเลยงัดเลยงัดงัด
เล่นเล่น โต้สแกนเพื่อนเวลาเพื่อนเล่นได้ไหมสแกนเพื่อน
เร็ว ดีเลยดีเลย เอาไหม
ระวังฟาวเล่น บอลบอล ใบเหลือง เตือนก่อนนะป๊อปใบเหลืองแล้วนะ
เฮ้ยเราเล่นเกินไปเราวิ่งที่จะทำเกินผ่อนบ้าง เอาโต้ยืนที่เส้นเลย ยืนให้ตรงกับลายบอลนั่นแหละ แล้วโต้ไล่ตัวนี้นะ
ประตูประตูนะประตู
ยกมือด้วยเฮีย รีบยกมือด้วย
บังคับให้ยิงอย่างเดียว
เดี๋ยวประตูโอ้ยพลิก
ไปเองไปเองหนึ่งหนึ่ง ไปขาตั้งใหม่ขาตั้งใหม่ไม่ต้องฝืน ตั้งใหม่ได้เลยโอเคที่จะมาเกณฑ์เรียบบอล
ขยับครับ
ขา double pass double pass เกไปเลยพิมพ์เยี่ยมมาก
นะบอลอย่าเพิ่งออก
มาควิก เอา
มาแล้วพี่ฟ้า เยี่ยม ออกบอลออกบอล ทีมออกบอลแล้วไปตัวเปล่าลูกเฟรม เฟรม มันแคบเล่น double pass กดดัน
เฮ้ย เฮ้ยสองลูกกันนะ มึงฟังอะไรป้าผิดปะวะ
กดดันเลยบอกให้มาตั้งนานแล้วครับ
เอ้าป๋าพริก
ไม่งั้นได้บอลแล้ว เสียตัวทุ่ม ที่เหลือหาคู่ เล่นไปเลยไปเลย
พอดเออดีพอด
เตรียมตัวนะครับ องค์กรโอเค เอาเดิน
เยี่ยม
ไม่ต้องเร่งเป่า
อ้าว
ไอ้แป้งมันจะขโมยดาวพันโวกลับบ้าน แล้วใครได้
ไปเอง เอาต้องกดดันเลย ก๊อฟช่วยกัน
เยี่ยม
ไม่ต้องเร่งตี
สแกนเพื่อนด้วย
จริง
ได้เปรียบอยู่นะได้เปรียบอยู่นะครับเล่นก่อน
พอด
เยี่ยมมากคุณป้า
เล่นได้ระวังก่อน
ออกขวาไปเลยขี้เบง
เฉยดีเลยเฉย เดี๋ยวดูคู่ เดี๋ยวดูคู่ด้วยนะ
ป้ามาถอน ช่วยขยับ
คู่ใคร อยู่หลังเขาดิบอลเนี่ยมึงอยู่หลังเขาดิ เก็บแรกมา
ดีเลยดีเลยพอดีเลยพอ
ไปสลับตรงนี้แหละตรงนี้มันหมดใครไม่ไหวบอกนะใครไม่ไหวหมดแรงบอกนะ ตอนนี้
ตัวมีบอลนะ
ต้องเล่นทุกคนก่อน เออสองอันเลยนะ
ดีมาก เฮ้ยดูคู่ตัวเอง ออโต้ตัวทุกออโต้ตัวทุก กดดันเลยกดดันเลย
มันใช้แรงไปค่อนข้างเยอะนะทั้งสองเลยนะกองกลางใช้แรงค่อนข้างเยอะครับ
มาแยกมาแยกมา
รักษาตำแหน่งด้วย พอหมดแล้วรักษาตำแหน่งให้ด้วยเป้า
ตามมาดิ
มันตันต้องขยับ
ไอ้ถ้ามันตันทุกคนต้องขยับช่วยกัน ออกได้ครับ แค่นั้นเองมาขึ้นไป เดินเดินออกได้
ดี เยี่ยม
ไป
เยี่ยมเยี่ยมดีดีดีเอาไม่โลก
ฟิล์ม วิ่งบอลดีแล้ววิ่งไปให้สุดเลยให้สุดเลย เรียกบอล
เยี่ยม ไป เพชรยัง
ระหว่างระหว่าง
ดีเพชร
กับหนูไปแย่งบอลอันไหนดีกว่า เมื่อกี้สไลด์หนูเป็นไง ไม่หนูโดนบอลเปล่า เออตอบดิใส่หน้ายึกๆทำไม เอ็งดูดินะยืนเมื่อกี้ยังเขายังไปไม่ได้เลยไปเสียบสไลด์ก็พูดดิ อยากได้บอลถูกต้องอยากชนะบอล
เขาไงคุณไม่อยู่ใต้เขาเล่า อย่างพอมาแล้วมันหลุด ขยับ
ตกลงมันเข้าหรือไม่เข้า ไม่เข้า มันอ้อมมาจากข้างหลังนะ มันลอยข้ามไปนะ เอาดิ ยิงดี ดีแล้วมาก
พอเจ็บแรงมาก
เอาไม่เอาไม่
ใจเย็นใจเย็น ไปเมื่อเราพร้อม
พอได้เสียงเพื่อนได้เสียงเพื่อน
เล่นได้โต้ไปเอง กดดันต่อเลย เฮ้ยให้เกมลุกไหวเลย
แข่งเรื่องอย่างเดียวมึงเล่นก่อนก็ได้
ไหวป่ะโต๊ะ
เป้า
ไป
แค่นี้จบเซตใหม่
เดี๋ยวดูคู่
ออกบอลแล้วไปตรงเปล่า
ถอด
เปล่าน้อง
มันไอ้นั่นอะไฟข้างหน้ามันออก
อย่าดูแต่บอลมึงกับตำแหน่ง
อันนี้
กดดังบอลเปล่าเดินใกล้เลย
เดี๋ยว
เดิน ท็อปตัวข้างหลังไอ้คู่ใคร
มันเป็นออโต้
อย่ากวนรักษาตำแหน่งพอก็โอเค
เยี่ยม
เร็วจะยิงใส่เต็มไปเลยไม่ต้องรอ
ให้เคนเตะให้เคนเตะ
เดินคู่
ไปไป
มองบอลมองคนลูก
เอาโต้ดึงมา
ขอดูบอลดิ
เยี่ยม
เดินใครก็ได้อย่ากวน
ไปพิษ
นั่นแหละ
ดีมาก
นั่นแหละดีมากลูก
ดีมากมาร์กดี พิษ ต้องขึ้นเอ้า
เยี่ยมมากฟีฟ่า เอาโต้ถ้าฟิล์มพุ่งขึ้นไปเอาโต้ drop ลงมา เขาไปแทนเขาไปแทนเขาไปแทน ฟิล์มเข้าตรงกลางฟิล์มเข้าตรงกลางเขาไปบน
ขยับแล้ว
ข้างบนเคน
เฮ้ยเบอร์7ใช่เห็น มึงจะข้ามไปไหนเล่าไอเดียวมันขึ้นบนบนถูกเปล่า